เอ่อ การ custom นะครับ อันนี้ครับผม
อ่าในในส่วนนี้จะเป็นของอ่าโมเดลตัวใหญ่นะครับประมาณน่าจะหนึ่งต่อสี่สิบนะครับผมก็
ครับผม อ๋อครับ
จะเริ่มแบบเป็นแผ่นแบบนี้ก่อนที่แบบเริ่มเลยก็คือเอาเราต้องประกอบทีละแผ่นงานนะครับผมเราจะมาแกะรวมกันไม่ได้เดี๋ยวจะหลงกัน
โอเค ครับ อ๋อ ครับ
ต่อไปก็
ก็คือเป็นแผ่นสี ๆแกะ
เป็นแผ่นฟรีๆแบบนี้เลยครับผมเราก็แกะใช้ครีมเนี่ยครับตัด
แกะเป็น โอเคใช้ครีมอย่างงี้
ตัดตามอ่าตรงมุมข้อต่อมันนะครับแต่ระวังไปตัดตรงตุ่มข้อต่อมันนะครับผมมันจะทำให้ประกอบชิ้นงานไม่ได้
อ๋อ ครับ อ๋อ โอเค ต้องใช้ครีมนะครับ
ใช่ต้องใช้ครีมตัด
ครีม ครีมนี่คือเป็นครีมโดยเฉพาะไหมครับ หมายถึงว่าถ้าคนที่จะเล่น
เอ่อถ้าคนที่จะเล่นจริงๆถ้าคนที่แบบมือใหม่เลยถ้าแนะนำให้ซื้อครีมของเขาเองดีกว่า
ครีมของเขาดีกว่าเนาะอืม
ใช่ครับ
เพราะว่ามีความคมที่มันพอดี
มันมี เพราะมันมีมุมที่ว่าตัดต้องตัดตรงขอบ
ครับ
ของส่วนชิ้นงานนะครับ
โอเคครับ
ตัดเสร็จปุ๊บจะมาต่อเลยไม่ได้นะครับมันต้องเขาต้องไอเนี่ยใช้กระดาษทรายขัดตามมุมให้แบบส่วนเกินออกครับผม
ครับ ต้องใส่ใช้กัน ครับ
ครับ
เป็นงานละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นงานละเอียดชิ้นหนึ่ง
อืมเป็นงานละเอียด
ถือว่า
โอ้
เหมือนเหมือนไอเนี้ยมันไม่ใช่แค่ของเล่นนะครับมันเป็นเหมือนกับงานศิลปะอย่างหนึ่ง
ใช่ ครับ
ไว้ฝึกสมาธิของตัวเอง
ครับ
เพราะว่าบางทีมันต้องใช้เวลาในการประกอบหุ่นแต่ละอย่างใช้เวลานานพอ
อ๋อ ครับ
แต่ต้องรักจริงๆต้องเราต้องสละเวลาเพื่อมันเป็นผมมันต้องทำให้เสร็จไปเลยวันเดียวต้องใส่ใจมันจริงๆใช่ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการติดสติ๊กเกอร์นะครับก็
ต้อง ต้องใส่ใจมันจริงๆต้องใส่ใจ ติดสติกเกอร์
จะใช้มือเปล่าๆลอกแผ่นไม่ได้ครับต้องใช้ครีมเพราะบางที
โอ้โฮ งานละเอียดจริง
เพราะบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าปลายนิ้วเรามันมีสัมผัสน้ำมัน
ๆ อ้อ
เหงื่ออะไรบ้างบางทีจะทำให้คราบกาวมันไม่ติดกับผลงาน
อ๋อครับๆ
ของตัวเองได้
โอเค แล้วนี่ก็
ต่อมาเป็นการตัดเส้นครับวาดลวดลายโดยการปากกาใช้ปากกาเนี่ยไปตัดเส้นตามขอบตามมุมนะครับ
เป็น เป็นการตัดเส้นวาดลวดลาย เอ่อ การตัด
ลง
อ
ลงลายเส้นนะครับ
อ๋อ ลงใส่ ทีนี้หมายถึงว่า แสดงว่าคนที่เล่นเนี่ยจะต้อง อย่างน้อยจะต้อง ห ร รู้จักกันดั้มว่าลายเส้นอยู่ตรงไหน ใช่ไหมครับ
อ่า
ประมาณอย่างงั้น
ในคู่มือมันจะมีบอก
อ๋อ
ครับ
อ๋อ ครับๆ
ครับ ถ้าคนรู้จักกันดั้มเขาก็จะต้องแบบ
ต้องศึกษามาก่อนว่างั้นเถอะ
รู้จัก ต้องศึกษามาก่อนใช่ครับ
ไม่ใช่อยู่ดี ๆ จะไปตัดเส้นไหนก็ออกมา <laughs> โอเคครับผม
ใช่ใช่ครับผมใช่ แต่ว่าเป็นการฝึกจินตนาการนะครับเพราะว่าเราเราไม่จำเป็นต้องทำตามแบบ
อ๋อ อ๋อ โอเค
ของกันดั้มที่มันมีแต่แรกมาเราสามารถ custom
Custom เราได้ด้วย
custom ได้อย่างอย่างดูแบบข้างหลัง
อืม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแพนกล้องไปข้างหลังนะครับ
เนี่ยพวก
ครับ โอเค
อย่างข้างหลังเนี่ยแต่เดิมอ่ะมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่หุ่น
ครับ
ปกติธรรมดา
ครับ ครับ
แต่เดิมมันก็แต่เดิมนะครับหุ่นทั่วไปอ่ะก็จะมีสีน้ำเงินแดงเป็นหลักใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เราก็มา custom
อ๋อ อันนี้คือ Custom แล้ว
ใส่รายละเอียดใช่เนี่ยเขา custom ทำเป็นแบบผ่านสงครามมาผ่านการสู้รบมาเนี่ยครับแบบเนี้ยครับผม
อ๋อ อ๋อนี่
เราก็มาลงประกวดได้ ถ้าคนแบบมีจินตนาการที่แบบว่าคิดสร้างสรรค์
ครับ
เออแบบชิวๆก็มีครับผม
แบบชิล ๆ โอ้
ชิวๆเนี่ย
นี่นั่งชม
ประกอบหุ่นแล้วมานั่งจิบกาแฟทำงานอยู่กลางป่าได้ประมาณนั้นแล้วแต่
มานั่ง <laughs> เค แล้วอ้อ
จินตนาการแล้วใช่ไหมครับก็มาระบายสี
วาดลายเส้นแล้วครับ มาระบายสี
ใช่มาลงสีลง detail ครับผมว่าจะชอบ
นี้
เริ่มด้วยการระบายสีใช่ไหม
สีเข้มขนาดไหนสีด้านสีดำเงา
ครับ
ก็จะใช้
อะไรเงี้ย
ๆครับ
เป็นสีเมจิกก็ได้
ส่วนใหญ่ก็จะแบบ
ครับ
สีพู่กันจุ่มก็ได้ จุ่มสีก็ได้ paint paint เอา
ครับ
หรือว่าแบบโปรโปรหน่อยก็จะเป็นแบบเนี้ยใช้เครื่องพ่นครับ
โชว์หน่อย ใช้เครื่องเลย
เครื่องพ่น
ครับ อันนี้
แต่ว่าเครื่องพ่นมันก็จะให้ความละเอียดกว่าเหมือนเราพ่นสีรถ
อืม
ปาดปาดเป็นเป็นแบบพ่นเหมือนพ่นทรายอะครับ
อ๋อ ครับ
ครับผมอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบ custom ไปอีก
อืม
กว่าขั้นก่อนก็คือแบบว่าตกแต่งสี
อืม
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเพราะผมก็มือใหม่เหมือนกัน
โอเค โอเค
พอพอมีความรู้ได้นิดหน่อย
อ๋อ ครับผม
ก็เป็นสีสเปรย์สีกระป๋องแล้วก็ทำให้แบบเคลือบสารเคลือบของเขาครับ
สีสเปรย์สีกระป๋อง อ๋อ เป็นสารเคลือบ
ใช่ครับ
ให้เกิดเงา หรือให้เกิดด้านก็ว่าไปอีก
ใช่เกิดแสงสีเพราะว่าเขาก็ต้องฉายไฟ
ใช่ไหมครับ เกิดแสงสี อ๋อ ครับ
แล้วก็ให้มันดูว่าเขาเรียกว่าอะไรอะอัตลักษณ์ของตัวโมเดลอะครับ ให้มันดูเหมือนแบบ
ครับ
มันไม่ใช่แค่หุ่นธรรมดา ไม่ใช่แค่ประกอบเสร็จแล้วดูเหมือนหุ่นทั่วๆไป
ใช่
แต่ให้มันมีเหมือนว่ามันเพิ่งผ่านมรสุมบางอย่างมาอะไรเงี้ย
ครับ อืม อยู่ที่จินตนาการ อยู่ที่การให้
จินตนาการใช่แต่เขาอันนี้นี่ตัวนี้เป็นตัว
ครับ ครับ
custom พิเศษเพราะว่า
ครับตอนพิเศษขึ้นมา
ใช้แต่งสีแบบอันนี้จะเป็นเห็นเห็นรุ่นพี่บอกว่าเป็นตัวร้ายมั้งครับ เนี่ย
ตัวนี้ตัวร้ายเหรอครับ?
ตัวร้ายปีกแดงเนี่ยตัวร้ายปีกน้ำเงินตัวดีเห็นเขาบอ้กอย่างเงี้ยครับ
โอ โอ้ ก Gundam ก็มีตัวร้ายตัวดี
ตัวร้ายตัวดีใช่ มีมีฝั่งจักรวรรดิมีฝั่งประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้
อ๋อเป็น
อันนี้พี่บอกตรง ๆ ว่าพี่ไม่เคย พี่ไม่ได้ดู เลย เลยไม่มีความรู้แต่แต่ว่าชอบ
ผมผมเองก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะ
แต่ว่าชอบหุ่น
เห็นมีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำมาเรื่องซีรีส์ซีรีส์ของกันดั้มก็คือ
อ๋อ
มันจะมีซีรีส์ที่เป็นซีรีส์เนื้อเรื่องหลักกับซีรีส์แฟรนไชส์ครับ
ครับ
ก็คือซีรีส์เรื่องหลักก็จะเน้นไปที่ของของผู้เขียนเองส่วนแฟรนไชส์ก็จะเหมือนกับว่าเป็นตอนจบในเรื่องจบในตอนนะครับผม
ครับ อ๋อ ครับ ตอนแรกพี่ก็เข้าใจว่า Gundam จะต้องเป็นตัวดีหมดตลอด ไม่ใช่อย่างงั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ไม่ใช่อย่างงั้น
มันเป็นเป็นเหมือนกัน
มันเรียกว่าอุดมการณ์ หรืออะไรหรือเปล่าน่าจะอย่างงั้นเนาะ
ใช่อุดมการณ์ใช่ แบบการครอบครองดินแดนการเอ่อเหมือนเหมือนมีบางบางบางเรื่องบางตอนที่เหมือนกับว่าต้องสู้กันเพื่อแบ่งอำนาจควบคุมโลกเนี่ยครับผมแบบว่าเพื่อการครอบครองประมาณนั้นใช่มันจะมีคนผู้ผู้พิทักษ์แล้วก็ผู้ครอบครองอะไรเงี้ยไม่ได้อาจจะให้ข้อมูลไม่โปรขนาดนั้นหรือเปล่าบางทีอาจจะอาจจะผิดพลาดผมก็กลัวแบบมีคนติที่ผ้มได้
อ๋อประมาณประมาณอย่างงั้น อืม มีความสุขแล้วพี่ก็พูดเหมือนว่าพี่ก็หุ่นดี ครับ อันนี้ ตากล้องมาตอนนี้สามารถถ่ายหน้าน้องได้ใช่ไหม? <laughs> ไดๆ ๆ ๆเข้าใจ ๆ ๆ ๆ
แต่อยากจะได้คนแบบคอยอธิบายผม
โอเค
ผมหามาให้
<laughs> อ๋อ <chuckles> แล้ว แล้วข้างในคือขายของ
ข้างในคือขายของครับผมก็
อ๋อ
จะมีเสื้อมีของสะสมแล้วก็มีแบบพวกโมเดล
อ๋อ เป็นพวก model
ให้ซื้อใช่ครับ
อืม ซึ่งเวลาจะเข้าไปนี่ คือผมก็ต้องลงทะเบียนเหมือนกันต้องขอ
อ๋อ คือตอนนี้ลงทะเบียนมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
ลงทะเบียนมาแล้วเรียบร้อยก็เลี้ยว
ครับ
มันก็ตรงเนี้ยเป็นทางออกครับผมไปทางขวาก็ออกเลยไปทางซ้ายก็ไปร้านค้าได้เลยครับ
อ๋อตรงนี้เป็นทางออก โอเค อ๋อ ครับ เวลาจะเข้าซื้อ ก็คือเข้าตรงนี้เลย
อ่าเข้าเข้าด้านนี้ดีกว่า
อ๋อเข้าด้านนี้อ๋อเข้าด้านนี้
ใช่ครับ
อ๋อ เข้าด้าน โอเค ๆ
เพราะมาตรการค่อนข้างรัด
อ๋อ โอเคครับ ครับ
เพราะโมเดลแต่ละชิ้นมีมูลค่า
มีมูลค่า
ครับ
โอเค <chuckles> มีอะไรที่แนะนำพี่ไหม แบบ แบบคน
การแนะนำเหรอ
หมายถึงว่ามีอะไรน่าสนใจ อะไรอย่างเงี้ย ว่าหุ่นตัวไหน อะไรอย่างเงี้ย
มันน่าสนใจทุกอย่างเลยนะครับ
มัน <chuckles> ทุกอย่างเลยใช่ไหม
<laughs> มันน่าสนใจทุกอย่างเลย
แล้วอย่างตู้ ตู้นี้คือมี
เอ่อข้อมูลไม่มีเลย
โอเคๆ
ข้อมูล คนนี้น่าจะได้อยู่
อ๋อ <laughs>
ตู้นี้ไหม
พอดีพี่ เอ่อ
ไป
พอดีพี่ยังไม่มีความรู้ก่อน ไม่มีความรู้เลย <chuckles>
กันดั้มเลย
หมายถึงให้อธิบายในเรื่องหรืออะไร
หมายถึงว่ากันดั้มแต่ละตัวแต่ละซีซั่นให้เรื่องราว
อ๋อถ้าเป็นซีซั่นขนาดนั้นเจาะจง
ได้
ได้ไหม ได้ไหม ได้
ไม่ได้มันยากพี่
เหรอ แล้วมี แล้วมีอะไรที่แบบ
ถ้าเป็น Star Wars เดี๋ยวผมเล่าได้อยู่
เราได้อยู่ใช่ไหม นี่พี่ก็ตันเลย ตันเลย แต่ว่าเมื่อกี้นี้เพื่อนอธิบายเรื่องของการ
อธิบาย การ custom การทำโมเดลอันเนี้ยพูดได้อยู่
ใช่เออทำให้พี่
พูด
ใช่ครับ
ทำให้พี่เข้าใจเลย
ได้อยู่ ใช่
อืม
มันมันง่ายเพราะทุกคนมันทำง่ายอยู่
อ๋อ ครับ โอเค
ครับ
อ่าส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นสินค้า
อา
Exclusive ของงานนี้โดยเฉพาะครับผม
ครับ
มันจะเป็นการออกแบบเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นครับถึงจะมีลายนี้ครับผมแล้วถ้าหมดงานชุดอ่าหมดงานตอนนี้ไปครับ
อ๋อ
ก็คือไม่สามารถหาซื้อตามร้านได้แล้วแน่นอน
ซื้อไม่ได้แล้วอ๋อ
ใช่
โอเค
ก็จะมีเป็น
เป็นตัวนี้
อ่าเอส ดี Gundam ของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ครับผม แล้วก็จะเป็นไซส์อ่า
อ๋อ
เอช จี
เอฟ จี
เป็นของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด แล้วก็เป็น R อ่าเป็น Meg อ่า เอ็ม จี ครับผม
อ๋อ
จะเป็นเกรดที่ดีขึ้นมาครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็น อาร์ จี เป็นของ V Gundam ครับผม
อ๋อ ก็คือพวกนี้นี่สามารถดูได้ใน ในซุ้ม
อ๋อ
ตรงนี้
อันนี้สามารถเราจะมีใบที่แจกให้ก่อนเข้างานครับสามารถเอาใบนั้นไปยื่นที่แคชเชียร์ครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ติ๊กได้เลยครับ
อ๋อครับ อ๋อ
จำกัดสูงสุดหนึ่งท่านต่อสองกล่องเท่านั้นต่อแบบครับ
อ๋อ โอเค ครับผม
ครับ
อ อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นสินค้าต่างๆที่อยู่ในงานเหมือนกัน
เป็นเป็นสินค้าต่าง ๆ ที่อยู่ในงาน อ๋อ ครับ โอเคครับ แล้วด้านนี้อะครับ ด้านนี้
เอ่อด้านนี้จะเป็นสินค้าของเอ่อทามาชิครับ
ครับผม
ด้านนี้จะไม่เหมือนกับฝั่งนู้น เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นเอ่อเหมือนเป็นโมเดลซะมากกว่าครับ
ครับผม
มันจะมีการเล่าเรื่องในตัวของมันครับผม
ครับ
ถ้าเป็นคนที่ดูหรือศึกอ่าชอบมาด้านนี้ ผมว่าอันนี้มันจะตอบโจทย์เรื่องมันเห็นภาพในจินตนาการของเราครับ
ครับ
แบบ
อืม
เราดูฉากนี้แล้วเราก็แบบมีการมีหุ่นตัวนี้วางอยู่แล้วก็แบบอ๋อ มันคือฉากไหนฉากไหนอย่างนั้นมากกว่าครับผม
อืมครับ
เรามันจะไม่ได้สนุกที่การประกอบครับจะเป็นสนุกที่แบบว่าเราได้มานั่งดูได้นั่งจัดท่าทางอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ๋อ ครับผม
ใช่ครับ
โอเค ตัวนี้จะเป็นอย่างงี้
อันนี้ก็จะเป็นแต่ละภาคครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจหลายๆภาค
เป็นแต่ละภาค ครับ
แต่ภาคแต่แนะนำที่สุดก็คือภาคใหม่อะครับภาคนี้ที่เพิ่งที่เพิ่งเอ่อออกซีซั่นสองจบไปเมื่อสัก
พี่ พี่ ภาคใหม่
ก็สักพักแล้วครับ เป็นภาคที่สนุกใช้ได้
ครับ นี่พี่ไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ นี่ <laughs> อันนี้ได้ ได้น้องแนะนำนี่พี่ก็ดีใจมากเลยนะครับนี่ ขอบคุณน้องๆมาก อ๋อ อ๋อ อ๋อตัวนี้เป็นอ๋อ
ขอบคุณน้องมากนะครับ
ตัวนี้เป็นลำโพงเนาะ
ใช่
อ๋อ เป็นลำโพง
จะมีไฟด้วยนะครับผม
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวอย่างจะอยู่ทางด้านในครับเดี๋ยวให้พนักงานลองสาธิตให้ดูได้
โอเค ซื้อไปสะสมได้นะเนี่ย อืม
ใช่ครับ จะมีแก้วน้ำด้วย
มีแก้วน้ำด้วยนะครับ โอเค
อันนี้ก็ยังดูน่าสนใจครับสามารถเปิดไฟได้
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีพวงกุญแจ
พวงกุญแจ นี่ ครับผมก็ได้น้องๆนะฮะ น้องๆสตาฟนะครับ ที่ดูแลนะครับ งานกันดั้มนะฮะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แนะนำนะครับ สำหรับผมนะครับ ไม่มีความรู้เลยนะครับ แต่ก็ชอบนะครับ หุ่นยนต์นะครับ ชอบจินตนาการ แล้วก็อยากจะมาถ่ายนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ หาโอกาสนะครับ มาชมงานนี้ลำบากนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับแล้วก็เขาจะมี ในส่วนขายสินค้าผลิตภัณฑ์ของกันดั้มด้วยนะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ หากชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับและกด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ไอ แอม เฮีย นะครับแล้วก็พบ กันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย